น้ำจะให้โอกาสพี่นัทในการศึกษานิสัยใจคอกัน แต่ถ้าเราเข้ากันได้ดี ทุกคนจะต้องยอมรับว่านายเป็นใคร และฉันเป็นใคร
คิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริ รับงานแสดงครั้งแรกประกบคู่กับพระเอกอ้ำอธิชาติชุมนานนท์ในละครซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขา ธาราหิมาลัย
พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับแฟนๆ
อืม
ละครทางช่อง 3 ค่ะ ที่ติดตามละครซีรีส์ดังเรื่องซีหัวใจแห่งขุนเขานะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะประเดิมด้วยเรื่องธาราหิมาลัย
ครับ
วันนี้เราก็เลยได้เชิญนางเอกหน้าใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวนะคะ
อืม
มาพูดคุยกับเราค่ะ ก็คือน้องคิมเบอรี่แอนเทียมสิรินะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคิมครับ
ค่ะอ่าน้องคิมเบอรี่ก็เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนะ
อืม
ค่ะ
คะต้องถามก่อนเลยว่าโชคดีมากจริง
อืม
ๆ ที่เข้ามาสู่วงการบันเทิง แล้วก็ได้ร่วมงานกับเจ้าชายภูวเนศก็คือคุณอ้ำเนี่ยนะ
อืม แล้วมันเป็นซีรีส์ที่ใหญ่มากสำหรับช่อง่สามเป็นการฉลองช่องสามด้วยนะฮะ
ใช ค่ะ
ใช่
อืม
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ครบรอบ 40 ปีช่อง 3 แล้วมันก็ใหญ่พอสมควรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะแล้วเราได้รับการคัดเลือกยังไงคะ
ก็ได้มีการ cast มาค่ะ ก็ cast มาเยอะมากค่ะ cast เกือบทุก character เลยค่ะในในสี่หัวใจแห่งขุนเขาจน
อืม
ค่ะ
จนมาได้รับบทนี้ค่ะ
อ๋อจนมาลงตัวที่ธาราหิมาลัยนะฮะ
ใช่ค่ะ
จนมาได้รับบทคุณ
อืม
น้ำใช่ไหมคะ
น้ำค่ะ
อืมเป็นคุณหมอด้วย
น้ำอืม
ค่ะ
นะฮะการการใช้ภาษาของเราเห็นคิมบอกว่าภาษาไทยเนี่ยยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่เท่าที่เราสัมภาษณ์เนี่ยพูดไทยค่อนข้างจะชัดมากนะฮะตอนนี้ปรับตัวได้เยอะแล้วเห็นบอก
ตอนนี้ปรับตัวได้เยอะมากแล้วค่ะ เพราะว่าแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยคือแทบจะอ่านภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะค่ะ พูดก็ไม่ค่อยชัดเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเอ่อจำบทท่องสคริปต์ยังไงอะคะ
อืม
ก็ทุกครั้งเวลาจะถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องเข้าไปที่ออฟฟิศก่อน แล้วก็ไปทำความเข้าใจกับบท แล้วก็
อ่า
ครับ
มีมีพี่คนนึงอะค่ะ เขาก็จะ
อืม
ช่วยอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สังเกตว่าเธอจะไม่ได้ถือสคริปต์นะ <laughs> จะมีคนอื่นถือสคริปต์แทนเธอ
แล้วบอกให้เธอท่องเลยอ่านะแล้วเอ่อสำหรับละครเรื่องแรกของเรานะคะ
อ่านะฮะ
ประทับใจหรือว่าบทบาทฉากไหนบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วประทับใจทุกฉากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเอ่อเรื่องแรกก็ได้ไปถ่ายทำที่เนปาลนะคะ
ครับ
อ่าค่ะ
อืม
แล้วกับพี่อ้ำล่ะคะ กดดันไหมคะ
ตอนแรกก็เขินๆค่ะกดดัน เพราะว่าอืมมันเป็นละครเรื่องแรกด้วย แล้วก็ได้ประกบคู่กับพี่อ้ำเนี่ย ซึ่งเขาเป็นนักแสดงแบบใหญ่พอสมควรใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ตื่นเต้นนะคะ
เออค่ะ นี่มี SMS ถามมาว่าพี่คิมอายุเท่าไหร่แล้วคะ แฟนคลับ
เอ๊ะบอกปกติก็บอกกันไหมดาราผู้หญิงเนี่ยกี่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 อายุเท่าไหร่แล้วครับ ถามแทน
สิบแปดค่ะ
สิบแปด
สิบแปดแล้วนะคะเออ
อ้าวได้คำตอบไปแล้วนะ
ค่ะหลายคนก็ชมมาว่าน้องน่ารักนะคะ
อืม
มีอะไรจะฝากละครเรื่องนี้กับแฟนๆ ทางช่องสามบ้างคะ
ค่ะก็อยากจะฝากละครอ่าชุดสี่หัวใจแห่งคุณเขานะคะเอ่อมีทั้งดวงใจอัคนีค่ะ ปัตตภีเล่รัก แล้วก็วายุพักษ์มนตาค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ของหนูเองก็จะเป็นธาราหิมาลัยค่ะ ก็อยากจะฝากให้ชมกันเป็นละครอ่าน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ แต่เริ่มด้วยธาราหิมาลัยก่อนนะครับวันเสาร์นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เต็มตอนนะครับอืม
ค่ะ แล้วก็มีข่าวดีสำหรับแฟน ๆ ได้ร่วมสนุกด้วยนะคะ กับกิจกรรมสู่อ้อมกอด 4 หัวใจแห่งคุณเขานะคะ คือจะได้ไป meet and greet กับนักแสดงนำที่เขาใหญ่ 2 วัน 1 คืนนะคะ ก็ติดตามได้ในเว็บไซต์
อืม
thaitv3.com นี่แหละค่ะ ที่ไปที่เอ่อเขาใหญ่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วฉากนี้ก็ไปถ่ายทำที่นั่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมคิมก็คงจะไปด้วยอยู่แล้วนะฮะ
อืม ไปไหมคะ
ไป
ไปค่ะ
ไปนะฮะ โอเค
ใครอยากจะไปกระทบไหล่ดาราคนดังก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ thaitv3.com นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคิมครับ